ถูกจำกัดเอาไว้ด้วยความคิดของเราเองนะครับ แล้วก็พอออกมาเนี่ยเฮ้ยมันรู้สึกโล่งขึ้นอย่างมากเลย ครับผมก็ชื่อเอกนะครับ เอกกรณิตสันทนาตานนท์เป็นนักวางแผนประกันชีวิตจาก AIA นะครับและสิ่งที่ได้นะครับก็ได้รู้สึกถึงความรู้สึกที่เราออกนอกกรอบจากที่เราเคยถูกจำกัดเอาไว้ด้วยความคิดของเราเองนะครับ แล้วก็พอออกมาเนี่ยเฮ้ยมันรู้สึกโล่งขึ้นอย่างมากเลย แล้วโค้ชตู่กับเจ๊ออนเนี่ยก็ช่วยทำให้เราเข้าไปอยู่ในโฟลที่แบบเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตของเรามาแล้วนะครับ แต่ว่าแบบเราอาจจะลืมความรู้สึกนั้นไปนะครับ โค้ชตู่กับเจ๊ออนเนี่ยทำให้เรากลับไป เห็นถึงจุดเล็กๆ บางอย่างที่เรามีความยินดีที่เรามีโฟลตรงนั้นเกิดขึ้น และทำให้เราเลยได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้อยู่ในโฟลนั้นตลอดเวลา ความรู้สึกดีสิ่งที่เราคาดหวัง จะประสบความสำเร็จมันสามารถเกิดขึ้นกับเราได้โดยง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ ได้ความรู้สึกที่แบบ โล่งอย่างมากเลยครับ แล้วก็เห็นถึงความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น นะครับ ขอบคุณโค้ชตู่กับเจ๊ออนมากครับ ขอบคุณมากครับ